คือวันนี้เราตั้งอยู่บนบรรทัดฐานว่าเราจะพูดความจริงทั้งหมด แล้วเราก็จะคุยกันแบบตรงไปตรงมา เราต้องยอมรับในสิ่งที่เกิด ยอมรับในสิ่งที่ผิดพลาด ยอมรับในสิ่งที่บกพร่อง เราถึง จะเดินหน้าและแก้ปัญหาไปด้วยกันได้ซึ่งวันนี้ได้รับความร่วมมือจากน้องค่อนข้างดี นะครับซึ่งเราก็จะถามเป็นเรื่องๆไปในสิ่งที่ผ่านมา น้องก็ยอมรับในสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด นะฮะ ทั้งหมดรวมถึงการเดินทางไป อุดรไปแก้บน ตอนอก็ไปด้วย ทุกอย่างโอเคถือว่าเคลียร์ ที่ผมพูดเนื่องจากว่า มีคนเห็นมีคนส่งรูปมาก็อยากจะดีแคลร์ให้มันชัดเจน อะไรที่ใช่ก็จะตอบว่าใช่ อะไรที่มันเกิดขึ้น ก็บอกให้น้องว่าต้องยอมรับเราจะไม่คุยกันเป็นเรื่องอื่น ซึ่งก็สรุปแล้วเนี่ยเหตุการณ์ที่เรากำลังรู้สึกได้ว่าเสถียรภาพของน้องดูแปรปรวน และดูอาจจะ ไม่นิ่ง รวมถึงทำให้คุณภาพหรือสิ่งบางสิ่ง มันทำงานด้วยยาก และควบคุมยากมันก็คือปัจจัยจากที่ทุกท่านทราบจากปากผมไปแล้ว นะฮะนั่นก็คือปัจจัยของคนรอบข้าง ก็คือญาติ ซึ่งก็ต้องยอมรับ แล้วก็ตน.ซึ่งก็ต้องยอมรับ มีการเคลียร์กันเรื่องของคำว่าเหนื่อย นะฮะ มีการเคลียร์กันเรื่องของคำบางคำที่อย่าเอามาใช้ ถ้าจะเที่ยวให้บอกว่าเที่ยว แล้วคุยกันให้ชัดเจนอันนี้มีการเคลียร์กันเรียบร้อย น้องก็ยอมรับใน ข้อผิดพลาด หลายคน อาจจะบอกว่าน้องชอบเที่ยวหรือไม่มันก็มีบ้าง ยอมรับน้องก็ได้ยอมรับในบางอย่างตามขั้นตอน ทุกประการ สิ่งที่เรามีข้อตกลงร่วมกัน สิ่งที่เราทำข้อตกลงร่วมกันก็คือ คบกันจริงไหม คุยกันจริงครับ ไปสิงคโปร์ด้วยกันจริง ตน.พยายามทุกอย่างจริง สิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือ ค่อนข้างที่จะดุในเรื่องของระเบียบวินัยการมองจุดสำคัญการโฟกัส ผมพยายามที่จะมองว่ามันเกิดขึ้นได้สำหรับคนหลายๆคน มันสามารถจะเกิดขึ้นได้กับคนที่มีชื่อเสียงสามารถจะเกิดขึ้นได้กับคนที่ถูกถาโถมมาด้วย เรื่องใดๆก็ตามรวมถึงคนนอกที่อาจจะไม่มีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตและมาอยู่รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นคุณซันญาติหรือตอนอที่เข้ามาแบบชนิดเรียกว่า ถาโถมแบบรุนแรง คนก็อาจจะคนที่ตั้งรับก็อาจจะตั้งตัวไม่ติดพยายามอยู่บนบรรทัดฐานนี้ นะอยู่บนบรรทัดฐานนี้ สิ่งที่ request ต่างๆความบกพร่องหรือความงองแง หรือเรื่องใดๆที่ทำให้พักผ่อนไม่พอมันไม่ได้มีเฉพาะเรื่องงานมันมีเรื่องอื่น ก็เลยเคลียร์เซตกันใหม่ ด้วยข้อเงื่อนไขก็คือข้อหนึ่ง เรื่องของ คนใกล้ชิดเรื่องของญาติ ขอให้คุยกันเฉพาะเรื่องส่วนตัว ไม่อยากให้ยุ่งเกี่ยวในเรื่องงานกับองค์กรใดๆทั้งสิ้น ซึ่งน้องรับปาก นะฮะ ซึ่งน้องรับปาก เรื่องต่อไปเรื่องของเกี่ยวกับด้อมหรือการบริจาคขออนุญาตไม่อธิบายเยอะได้ให้หลักการและวิธีการไปแบบชัดเจน ให้ไปปรับปรุงเพื่อความปลอดภัย และอยากให้ ทุกคนในด้อมมีความรู้สึกที่ดีไม่ว่าจะบริจาคหรือไม่บริจาค และเงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์ ต้อง เรียกตรวจสอบได้ทุกเวลาและ พร้อมที่จะให้ใครดูได้หากคนบริจาคอยากจะดู ถ้ามันจะมีแบบนั้นคนที่เปิดบัญชีต้องยอมรับ นี่คือเรื่องของการบริจาคคนใกล้ตัว ส่วน เรื่องของตน. ตัวผมเองบอกเต็มร้อยว่า ผมไม่เห็นด้วย และผมไม่ต้องการให้มันเกิด แต่ทุกคนก็ต้องเข้าใจผมนะว่าเรื่องของความรักหรือเรื่องของ ความหลง หรือเรื่องของการพูดคุยมันเป็นเรื่องส่วนตัวในระดับหนึ่ง แต่ ผมคุยในฐานะผู้ปกครอง และก็คุยในฐานะ เจ้านาย ผมก็ให้คุยในลักษณะคือต้องระมัดระวังเพราะว่าได้ให้ข้อคิดน้องไปว่า lucky in game มักจะไม่ lucky in love แล้วก็ชี้เหตุผล เรียกสติน้องให้มองว่าเราคือใคร เราจะโตแบบไหน ซึ่งน้องก็ได้ฟังแล้วผมก็ได้อธิบายคุณสมบัติของตน.เท่าที่ผมมีหลักฐานให้ดู รวมถึงมีการโทร บางสายเพื่อให้น้องได้ฟังข้อเท็จจริง ซึ่งน้องก็รับปากว่า ซึ่งถ้าผมพูดอย่างเงี้ยตน.ก็ฟังอยู่ น้องก็รับปากว่า ก็ จะ ตอบสนองค่อยเป็นค่อยไปและจะดีขึ้น นี่คือเรื่องของคนใกล้ตัวกับญาติ ซึ่งจะต้องเคลียร์ออกไป นะฮะซึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ คนชื่อซัน ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเยอะ ขอไป2ข้อข้อ1ต้องไม่โกหก ถ้าบริษัทสอบถามอะไรต้องไม่ร่วมมือกันโกหก หรือพูดเท็จหรือ ไม่ยอมพูด เพราะการไม่ยอมพูดเพราะเกรงกลัว ถูกบังคับให้ไม่ให้พูดเท่ากับองค์กรจะไม่รู้อะไร ซึ่งขอไปแค่2ข้อถ้าให้ได้ ก็สามารถที่จะปรับปรุงและมาช่วยเหลือในบางส่วนต่อไปได้ แต่ถ้าให้ใน2ข้อนี้ไม่ได้ หรือ จับได้ว่า ยังมีการโกหกอีกหรือ ถามว่าไปไหนแล้วไม่ตอบอย่างเช่นครั้งนี้ถามว่าไปไหนแล้วไม่ตอบ ทั้งที่รู้ ก็จะถือว่ามีความผิด และก็จะไม่มีโอกาสอีก ส่วนเรื่องที่ผมวิตกกังวลก็คือเรื่องตน.ก็ ผมก็เข้าใจในหลายๆอย่างว่ามันคงไม่แบบเฮ้ย อย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันก็ไม่ได้ไปไกลอะไรหนักหนา ก็ผมก็จะเชื่อน้องว่า จะปรับสภาพให้กลับมาสู่โหมดเดิมให้เร็วที่สุด เพราะเราได้สอน เราได้มีตัวอย่าง เราได้มีเหตุการณ์ เราได้มีข้อมูลบางส่วน ให้เอาไปพิจารณาว่าควรใช้ชีวิตอย่างไร นี่คือ3คน ที่เกี่ยวข้อง และช่วยกัน ประคับประคองเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัว และทำให้เดือนกว่าๆที่ผ่านมา ค่อนข้างเป๋ ต้องยอมรับ ขอความร่วมมือประเด็นต่อไปขอความร่วมมือน้อง ไม่โพสต์ อะไร ที่เป็นลักษณะของอารมณ์ หรือการใช้การสื่อสารแบบ emotional มากเกินไป เรื่องต่อไปที่ขอร้อง ก็ถามน้องว่า จะไปต่อ หรือพอแค่นี้ เป้าหมายคืออะไร ได้อธิบายหมด น้องขอโอกาสที่จะไปต่อ ซึ่งในที่ประชุมก็ค่อนข้างจะโอเพ่นในการที่ ให้ไปต่อ แต่ต้องมีเงื่อนไขค่อนข้างเยอะอย่างที่เมื่อสักครู่แจ้งไป เพราะฉะนั้น น้องบอกว่าจะขออนุญาตปรับเนื้อปรับตัว เราจะไม่พูดถึงเรื่องที่ผ่านมา เพราะน้องยอมรับแล้ว คือวันนี้ถ้าน้องไม่ยอมรับหรือไม่คุยกันให้รู้เรื่อง มันคงคุยต่อไม่ได้ผมก็บอกน้องแล้วตั้งแต่แรกว่า ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้อุปโลกการพูดทุกอย่างมันถูกการค้นหาวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็การพูดครั้งนี้ไม่ได้จงเกลียดจงชังใคร มันพูดเพื่อ การ พัฒนาตัวน้อง แล้วก็องค์กร เพราะเพิ่งเข้าวงการมาแค่4 เดือนกว่าเกือบ5 เดือนเท่านั้น นะฮะก็สิ่งที่น้องจะทำต่อไปก็คือ ต้องยอมปรับสภาพตัวเองสิ่งหนึ่งที่เราต้องปรับก็คือนับจากนี้เป็นต้นไปนับจากเวลาที่ห้องประชุม น้องจะขึ้นตรงกับผมคนเดียวโดยตรง จะไม่ต้องขึ้นกับลูกทีมงานผมผู้ช่วยผม ไม่ต้องขึ้นกับคุณแวน ไม่ต้องขึ้นกับใคร จากนี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะทำอะไรต้องส่งไลน์มาก่อน การกระทำทุกอย่าง เช่น วันนี้อยากไปสังสรรค์จริงๆ ต้องส่งไลน์มาบอกผม ว่าไปที่ไหนมีใครไป ต่อให้ไม่อยากให้ใครรู้ก็ต้องพิมพ์มา ให้ผมได้รับรู้ ก่อนที่คนจะรู้หรือใครรู้ก่อนผม เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนโหมด การดูแลผมจะต้องลงมาดูแลน้องโดยตรง คนเดียว อาจจะ ช้าบางทีงานยุ่งอาจจะอ่านช้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนผู้ปกครองเปลี่ยนคนดูแลโดยตรงก็คือกลายมาเป็นตัวผมณขณะนี้ ไประยะหนึ่ง ก็อาจจะนานหน่อยสักครึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ขึ้นกับผมโดยตรงเพราะฉะนั้นผมจะต้องรู้ในทุกๆวันว่าทำอะไร ผมว่าการที่น้องเจอคนน้อยที่สุดคือเซฟที่สุด เพราะผมก็อธิบายให้น้องฟังว่ามุมมองมันไม่เหมือนกัน การที่ไปต่างประเทศการที่ไปไหนถ้าเกิดอุบัติเหตุล่ะจะทำอย่างไรถ้าเกิดใครซุกซนล่ะ ขี้เหล้าเมายาแล้วจะทำอย่างไรตัวน้องไม่ได้เป็นบางคนอาจจะเป็นล่ะแล้วจะเป็นอย่างไรผลกระทบต่อตัวน้องและองค์กรจะเป็นอย่างไรภาพลักษณ์ล่ะถ้าอุบัติเหตุแล้วไปไหนต่อไปประกวดไม่ได้อะไรจะเกิดขึ้น ก็ต้องยอมรับว่าบางทีน้องอาจจะมองน้อยไป เข้าใจน้อยไปว่า บางทีความสนุก หรือความพึงพอใจบางอย่าง มันอาจจะส่งผลอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์แค่ 0.05% 1% แต่ว่าอย่าลืมว่าถ้ามันเกิดขึ้นมา มันก็เป็นเส้นยาแดงผ่าแปดเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็ถึงบอกว่าช่วงนี้ จนถึงวันที่ไป อินโดนีเซียเนี่ยแทบไม่อยากให้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ public มาก ยกเว้นนครพนมซึ่ง รับปากไว้นานมาก แล้วทางนครพนมก็ซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะพยายามคุยกับนครพนม ด้วยตัวเองว่าทำยังไงขยับได้ไหมไม่ใช่ขยับน้องไม่ไปได้ไหมคนอื่นไปแทนได้ไหมแต่ถ้าไม่ได้จริงๆถ้าเขายืนยันมาว่าไม่ได้เราก็จะไปเพราะเรารับปากแล้วเราก็ต้องทำ แต่เพียงแค่ขอความร่วมมือ นะฮะ น้องจะเข้าซ้อมถึงแม้มีเวลาน้อยนะครับในทุกเรื่องเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ก็คือพรุ่งนี้ตั้งแต่บ่ายหลังเจ็บจะไป check up ไปโรงพยาบาลมาก็โอเคจะลุยออกกำลังกาย <coughs> ลดน้ำหนัก <coughs> ฟิต ในทุกๆเรื่อง เพื่อเดินหน้าต่อผลการตัดสินจะเป็นอย่างไรไม่ต้องห่วงครับขึ้นอยู่กับสภาพ บอกน้องไปแล้วครับ ขึ้นอยู่กับสภาพ แล้วก็ ให้ กำลังใจรวมถึงให้โฟกัส เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยน เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยน Lucky in game unlucky in love ถ้าจะมา lucky in love ตอนนี้มันจะไม่ lucky in game ต้องคิดให้ดี นะฮะ ทั้งหมดก็มีเพียงแค่นี้ที่เรามีข้อตกลงกัน และเหตุการณ์แบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีกเด็ดขาด ซึ่งก็น้องก็ให้คำมั่นสัญญาน้องก็ ตกลงว่าจะลุย ก็เราในฐานะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ทุกคนก็ลงมติกันร่วมกันรวมถึงตัวผมก็บอกว่าการให้โอกาสคนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นะฮะ แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ย มันจะไม่มีบ่อย นะฮะมันจะไม่มีบ่อย นะนี่คือบทสรุป ในวันนี้เราก็ จะให้โกโก้ แวะไปหาน้องบ้างที่คอนโด นะครับ อย่างวันนี้เมื่อประชุมเสร็จก็ให้โกโก้ไปกับน้อง ขึ้นรถตู้บริษัทไปก็บอกไปส่งน้องแต่ผมไม่รู้ส่งถึงหรือเปล่านะฮะ ก็ไปด้วยกันเพื่อทำความคุ้นเคยให้มากขึ้น นะฮะคือถ้ายังไม่แน่ใจก็จะให้โกโก้ไปนอนกับน้องสัก1 เดือนอยู่คอนโดด้วยกันจะได้ไม่มีใครกล้าเข้ามาในคอนโดหรือป้วนเปี้ยนแถวนั้นทั้งหมดมีแค่นี้ครับที่เกี่ยวข้องกับน้อง ที่พยายาม generate ใหม่ทั้งหมด ในทุกๆเรื่องสุขภาพความคิด mentality ความผิดพลาดคำสัญญา คนไหนไม่เกี่ยวให้ถอยไป นะ ส่วนของตอนอน้องก็รับปากแล้วระดับหนึ่ง นะครับ ผมก็ต้องฝากทุกคนด้วยถ้าเจออะไรมาจากนี้เป็นต้นไป ก็ report มาได้ที่ผมโดยตรง inbox Instagram หรือส่งมาใน ด้อมผม เพราะผมจะอยู่ในด้อมของผมมีอะไรมีรูปอะไรไปเจออะไรที่ไหนมานะไปเจอตอนอที่ไหน หรืออะไรใดๆที่แบบเอ๊ะบอกบอสหรือยังถ่ายแล้วส่งมานะฮะแล้วก็ฝากแฟนคลับทุกคนแฟนด้อม ถ้ารักน้อง อะไรไม่ถูกติน้องได้ นะฮะขอความร่วมมือนิดนึงผม คนเดียวอาจจะทำไม่ไหว ได้ดีนักทั้งหมดแต่ถ้าแฟนคลับทุกคน คิดว่าการติเพื่อก่อบ้าง การค้านบ้างการคิดที่แตกต่างบ้าง ไม่ใช่อะไรก็ดีไปหมด มันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับน้อง เพราะฉะนั้นอยากให้เปลี่ยนบรรยากาศการใช้ชีวิตในด้อมกับศิลปินกันด้วยครับอ่ะของผมมีแค่นี้จริงๆ